ท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าณนาทีนี้คนไทยต้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างเดียวแล้วท่านผู้ชมครับ ในรอบ ยี่สิบ ปีครับ แอดมินตื่นเต้นมากกับค่ำคืนนี้นะครับ ที่น้องวิว กุลวุฒิสร้างผลงานกระหึ่มโลกอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชม ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ที่แบดมินตันไทยของเราเนี่ยไม่สามารถมาไกลได้ขนาดนี้ และ มันถูกทำสถิติอีกครั้งในปีนี้โดยน้องวิว กุลวุฒิวิทิตศานต์ครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ น้องวิวเอาชนะมือหนึ่งของโลกชาวจีนนะครับ ฉียู่ฉีไป สอง เกมรวดแบบชนะขาดนะครับ ในรอบ แปด คนสุดท้าย ชายเดี่ยวแบดมินตันในกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ท่านผู้ชมนี่ไม่ใช่ชัยชนะที่เราจะดีใจได้ธรรมดาครับ เพราะว่านี่เป็นชัยชนะรอบ แปด คนสุดท้ายที่ส่งน้องวิวเข้าไปยืนในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งเป็นรอบที่ลึกที่สุดเท่าที่ไทยเคยทำได้ ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี และน้องวิวกลายเป็นนักแบดมินตันไทยคนที่สองในประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับ ที่สามารถมาไกลได้ถึงขนาดนี้ แอดมินต้องขอเกริ่นก่อนครับว่า ในประวัติศาสตร์โอลิมปิกเกมส์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีการจัดมาและไทยเข้าร่วมแข่งขันนะครับ เรายังไม่เคยได้เหรียญรางวัลจากกีฬาแบดมินตันเลยสักเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะได้เหรียญจากกีฬาแค่ สาม ชนิดเท่านั้น คือมวยสากลสมัครเล่น เทควันโด แล้วก็ยกน้ำหนักนะครับ และเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ การแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซเนี่ยเมื่อปี สองพันสี่ พี่แมนบุญศักดิ์พลสนะ นักแบดมินตันชายเดี่ยวไทยเนี่ยเป็นนักแบดไทยคนแรกที่ไปลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ คือเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในประเภทชายเดี่ยวนะครับ ก่อนที่จะไปแพ้นักแบดอินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศ แล้วก็ในรอบชิงที่สาม ทำให้พี่แมนไม่ได้เหรียญรางวัล แต่ว่าก็ถือว่าไปไกลที่สุดแล้ว หลังจากนั้นยังไม่เคยมีนักแบดคนไหนนะครับ นักแบดไทยคนไหนเลยที่เข้าไปในรอบลึกได้ขนาดนั้นนะฮะแม้กระทั่งในช่วงที่เรามีความหวังจากน้องเมรัชนกก็ไปพลาดท่าแพ้ไปไม่ถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ ทำให้การแข่งขันใน รอบ แปด ทีมสุดท้าย แปด คนสุดท้ายของน้องวิวใน ที่ผ่านมา แมตช์ที่ผ่านมาครับ เป็นการแข่งขันที่ แฟนกีฬาชาวไทยเฝ้ารอคอยมากที่สุดและ มันเหมือนโชคไม่ค่อยเข้าข้างเราครับ ด้วยการที่เราเป็นมือวางแปด ทำให้ในรอบ แปด คนสุดท้ายเราต้องไปเจอกับมือหนึ่งของโลกอย่างฉียู่ฉีครับ ถามคน หนึ่งร้อย คน เก้าสิบ กว่าคนจะต้องบอกว่าฉียู่ฉีต้องเป็นฝ่ายชนะครับ ด้วยฟอร์มการเล่น และด้วยการคว้าแชมป์ในทัวร์ระดับ World Tour ระดับต้นเนี่ยมากที่สุดในปีนี้นะครับ ทำให้ฉียู่ฉีเป็นหนึ่งในตัวเต็งเหรียญทอง ที่คนพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ของโอลิมปิกเกมส์นะครับ แต่ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับ น้องวิวกุลวุฒิทำได้ครับ เอาชนะฉียู่ฉีไป สอง เกมรวดแบบสกอร์ขาดขาด ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ นะครับ ก่อนแข่งขันเนี่ยเรายังคาดหวังว่าโอเค ขอให้น้องวิวชนะและจะชนะเบียด หรือจะชนะยังไงก็ได้เนี่ยขอให้น้องวิวเบียดเอาชนะให้ได้เถอะ ไม่ ไม่ได้คาดหวังเลยครับว่าจะชนะได้ขาดขนาดนี้ แต่ว่าฟอร์มการเล่นค่ำคืนนี้ต้องขอยกย่องชื่นชมน้องวิวครับว่า วิวไปสร้างสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ และไปทำให้คนทั้งโลกนะครับ โดยเฉพาะแฟนแบดมินตันทั่วโลกได้เห็นว่านักแบดมินตันไทยนั้นเราเก่งกาจขนาดไหนนะผู้ชมครับ และไปสร้างประวัติศาสตร์บนเวทีมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอย่างโอลิมปิกเกมส์ด้วย นี่เป็นความตื่นเต้นที่แอดมินมานั่งคุยนะครับค่ำคืนนี้โดยที่ไม่เขียนสคริปต์นะผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอย่างที่บอกว่าไกลที่สุดที่เราเคยทำได้คือพี่แมนบุญศักดิ์พลสนะนะครับ ซึ่งทำไว้เมื่อปี สองพันสี่ และหลังจากนั้นกลับมาปีนี้น้องวิว กุลวุฒินะครับ พาธงชาติไทยของเรามาไกลได้เท่า ยี่สิบ ก่อน ยี่สิบ ปีก่อนได้สำเร็จแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าน้องยังมีโอกาสที่จะพาธงชาติไทยไปได้ไกลกว่าปี สองพันสี่ นะครับ ยังเหลือการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศและไปได้ไกลกว่านั้น ถ้าน้องสามารถทำได้ และในเมื่อเราสามารถเอาชนะมือหนึ่งของโลกได้แล้วท่านผู้ชม ต่อไปนี้เราจะกลัวอะไรอีกกับแมตช์ที่เหลือในโอลิมปิกเกมส์ครับ ท่านผู้ชมครับ นอกจากจะมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วต่อจากนี้เนี่ย ถ้าน้องวิวชนะในรอบรองชนะเลิศ จะเป็นการไปไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ และจะเป็นการคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิก เหรียญแรกในประวัติศาสตร์ของกีฬาแบดมินตันไทยด้วย และจะเป็นการทำลายสถิติ ชนิดกีฬาชนิดใหม่ที่ไทยสามารถหยิบเหรียญรางวัลได้อย่างที่บอกว่าเรายังไม่เคยได้เหรียญรางวัลนอกเหนือจาก สาม ชนิดกีฬาที่กล่าวมา คือมวยสากล ยกน้ำหนัก เทควันโดครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้แค่ สาม ชนิดกีฬาเท่านั้น ถ้าแมตช์หน้าน้องวิวชนะได้ น้องวิวจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทยในอีกหลายสถิติเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมไทยเนี่ย ได้เหรียญโอลิมปิกครั้งแรกเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้วนะครับ จากเหรียญทองแดงมวยสากลสมัครเล่นของคุณพเยาว์ พูนธรัตน์นะครับ ที่ทำไว้ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดา ตอนนั้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเราก็ได้เหรียญรางวัลจากมวยสากลตลอดจนกระทั่งเราได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกเนี่ยจากสมรักคำสิงห์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่เมืองแอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยู่หน้าจอทีวีเชียร์มวยกันนะครับ แล้วก็เราได้เหรียญทองเหรียญแรกได้ในปีนั้น หลังจากนั้นเนี่ยไทยก็ได้เหรียญทอง อ่าจากมวยสากลอีกครั้งหนึ่งที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับ ก่อนที่จะมาสร้างประวัติศาสตร์หยิบเหรียญรางวัลได้มากที่สุด และยังไม่เคยทำสถิติมากขนาดนั้นมาก่อนนะครับ ก็คือปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนส์นะครับ ตอนนั้นเราได้ สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดงนะครับ และเป็นการได้เหรียญจากยกน้ำหนักเป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็เป็นการที่ทำให้ไทยเนี่ยรวมถึงเราได้เหรียญจากเทควันโดด้วยจากน้องวิว อ่าเยาวภาบุรพลชัยนะครับ ตอนนั้นเรียกว่าน้องวิวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องเรียกว่าพี่วิวแล้วนะครับ ทำให้ปี สองพันสี่ เนี่ยเป็นปีที่ไทยเนี่ยสามารถคว้าเหรียญได้มากที่สุด และเป็นการคว้าเหรียญจากชนิดกีฬาได้มากที่สุดด้วยถึง สาม ชนิดกีฬานะครับ อ๋อท่านผู้ชมครับข้อมูลผิดนิดนึงก่อนหน้านี้เราเคยได้เหรียญจากยกน้ำหนักคือเหรียญทองแดงนะครับในปี สองพันสี่ ในปี สองพัน ที่เมืองซิดนีย์แล้วนะครับก่อนที่จะมาสร้างผลงานกระหึ่มในปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนด้วยการที่ยกน้ำหนักเนี่ยคว้าได้ถึง สองเหรียญทองนะครับหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับไปดูหลังเกมเนี่ยน้องวิวกุลวุฒิก็ให้สัมภาษณ์ครับว่าวันนี้เนี่ยตัวเล่นค่อนข้างได้เล่นได้ค่อนข้างโอเคนะครับทางจีนเนี่ยเขากดดันกว่าทางเรากดดันแต่น้อยกว่าครับเพราะว่าเราไม่ใช่ตัวเต็งก็เลยเล่นได้ตามศักยภาพครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่น้องทำได้คือการคุมเกมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็พยายามเล่นให้มีความสุขเทียบฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นรองแต่ว่าเล่นให้มีความสุขแต่หากหวังจะคว้าเหรียญโอลิมปิกเนี่ยฟอร์มต้องดีกว่านี้นะครับซึ่งแล้วแต่วันด้วยนะครับวันนี้ดีพรุ่งนี้ต้องรอดูนะครับส่วนรอบหน้าเจอใครก็ล้วนเป็นยอดฝีมือทั้งนั้นครับมีหน้าที่ทำให้เต็มที่ที่สุดโอลิมปิกครั้งแรกยากเสมอนะครับ ท่านผู้ชมครับน้องวิวเนี่ยเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ดีมากแม้ว่าจะเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยนะครับจริงๆตั้งแต่ที่น้องทำผลงานได้ดีในระดับเยาวชนโลกมาจนถึงการคว้าแชมป์โลกในระดับผู้ใหญ่เนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนมากคือทัศนคตินะครับความฉลาดของการให้สัมภาษณ์ความคิดของน้องเนี่ยดูเหมาะสมกับการที่เป็นยอดนักกีฬาครับและนักกีฬาที่เก่งจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแรงไม่ใช่แค่มีเทคนิคดีไม่ใช่แค่มีพรสวรรค์ดีแต่หมายความว่าจะต้องเป็นคนที่มีทัศนคติมีสมองที่ดีด้วยมีความเฉลียวฉลาดด้วยนะครับเพราะเกมการเล่นแต่ละเกมมันจะต้องมีการมีความคิดในการที่จะเอาชนะยังไงเล่นจังหวะไหนแบบไหนนะครับนักกีฬาที่มีความเฉลียวฉลาดย่อมได้เปรียบนักกีฬาคนอื่นเยอะนะครับซึ่งน้องวิวมีคุณสมบัติพวกนี้ค่อนข้างเพียบพร้อมทีเดียวและจากบทสัมภาษณ์ที่น้องวิวให้สัมภาษณ์หลังจากเอาชนะฉียู่ฉีเนี่ย ยิ่งทำให้เราเห็นครับว่านี่คือหนึ่งในยอดนักกีฬาและอนาคตน้องจะเป็นตำนานนักกีฬาของไทยแน่นอนนะครับ ซึ่งน้องวิวก็กล่าวต่อด้วยครับว่าหลังจากที่แข่งติดกันสามวันเนี่ยก็จะได้พักหนึ่งวันนะครับก่อนที่จะแข่งรอบรองชนะเลิศวันที่สี่สิงหาคม ก็น้องก็จะไปนวดนะครับแช่น้ำกินอาหารเสริมกินโปรตีนเวย์นะครับเพื่อฟื้นสภาพร่างกายที่ตึกของนักกีฬาไทยนะครับซึ่งก็จะมีบริการข้างล่างมีนักกายภาพเพื่อฟื้นฟูร่างกายอยู่แล้วนะครับ พอนักข่าวนะครับถามถึงแรงกดดันว่าในที่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีนักแบดมินตันไทยที่คว้าเหรียญโอลิมปิกได้นะครับทางน้องวิวก็บอกว่าเราเพิ่งขึ้นมาใหม่ครับเล่นให้เต็มที่เล่นให้มีความสุขนะครับและถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะติดเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็มีนักข่าวถามกันว่าถ้าได้เหรียญเนี่ยคิดหรือยังครับว่าจะทำอะไรครับน้องวิวก็ตอบกลับมาว่าถ้ากลับประเทศไทยเนี่ยก็จะนอนสักสองวันนะครับเพราะว่าโอลิมปิกแข่งยาวมากเลยนะครับเป็นอะไรที่หนักมากสำหรับนักกีฬานะครับก็ขอนอนก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ และน้องวิวก็ยังพูดถึงเกมวันนี้เพิ่มเติมด้วยครับว่าน้องเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกว่าตอนที่ได้แชมป์โลกนะครับโอ้โหเพราะว่าฟอร์มที่ผ่านมาก่อนหน้าการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยทางคู่แข่งชาวจีนเขาเหนือกว่าวิวทุกอย่างนะครับทางวิวเนี่ยเป็นรองทุกอย่างเลยแต่ก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดมีเท่าไหร่แล้วก็ใส่ให้หมดในแมตช์ที่ผ่านมานะครับ ขณะที่คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะครับรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกแล้วก็เป็นนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับก็เปิดเผยด้วยครับว่าเห็นฟอร์มของกุลวุฒิในวันนี้แล้วเกิดความมั่นใจครับว่าไทยจะได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งจากแบดมินตันนะครับและน้องวิวจะคว้าเหรียญกลับบ้านแน่นอนซึ่งสีหน้าท่าทางเมื่อครู่ที่พบกันตรงห้องสื่อมวลชนครับโหงวเฮ้งของน้องวิวดูผ่องกว่าปกติเลยนะครับเต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับส่วนน้องเมรัชนกอินทนนท์ที่กำลังจะลงแข่งขันนะครับนักแบดหญิงอีกคนที่ยังอยู่ในเส้นทางการคว้าเหรียญในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกความหวังหนึ่งซึ่งทางคุณหญิงก็มีความหวังว่าเมจะนำเหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับประเทศไทยได้อีกหนึ่งคนด้วยนะครับ สำหรับในรอบรองชนะเลิศท่านผู้ชมครับน้องวิวจะต้องไปเจอผู้ชนะระหว่างลีซีเจียนะครับมือเจ็ดของโลกจากมาเลเซียนะครับหรืออ่า แอนทอนเซนนะครับมืออันดับสามของโลกจากเดนมาร์กนะครับซึ่งระหว่างที่แอดมินกำลังอัดเสียงอยู่เนี่ยทั้งสองคนนี้กำลังแข่งกันอยู่แล้วก็เป็นทางลีซีเจียนะครับที่ได้เกมแรกนะครับแต่แอดมินบอกเลยว่าสองคนนี้เข้ามาวิวเจอใครก็ได้ในนาทีนี้นะครับวิวสามารถชนะได้หมดนะครับถ้าสามารถเล่นในฟอร์มตัวเองได้โดยเฉพาะถ้ายังคงรักษาฟอร์มแบบที่เอาชนะนักแบดญี่ปุ่นและนักแบดจีนสองแมตช์ที่ผ่านมาได้นะครับวิวเจอใครก็ได้ท่านผู้ชมในรอบรองชนะเลิศนะครับ ทีนี้แอดมินไปดูครับ คอมเมนต์ชาวต่างประเทศในเพจ ต่างชาตินะครับโดยเฉพาะในเพจของแบดมินตันโลกนะครับ บี ดับเบิลยู เอฟ นะครับก็มีคนต่างชาติมาคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็มาเชียร์น้องวิวเยอะทีเดียวนะครับบางคนก็บอกว่ากุลวุฒิไทยแลนด์เนี่ย go go นะครับไปให้ไกลถึงเหรียญทองโอลิมปิกเลยนะครับบางคนก็บอกว่า เกมเขาเรียกว่าโต๊ะของ ประเภทชายเดี่ยวเนี่ยได้เปลี่ยนโฉมหน้าแบบดราม่ามากๆนะครับ มีคนหนึ่งครับก็บอกว่า นี่มันเป็นผลการแข่งขันที่แบบเป็นปรากฏการณ์เลยนะและนี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์แรกของประเภทชายเดี่ยวหรือเปล่านะครับที่น้องวีเอาชนะมือหนึ่งของโลกได้นะครับ แล้วก็มีชาวอินโดนีเซียก็มาชื่นชมนะครับแล้วก็บอกว่านี่เป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมากๆของน้องวิวนะครับเป็นการชนะมือหนึ่งของโลกที่แบบชนะขาดลอย outclass นะครับแบบไม่คาดคิดเลยนะครับถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีด้วยกับ ชัยชนะที่ใช้คำว่าชาญฉลาดสุดๆของน้องวิวนะครับ แล้วก็มีชาวต่างชาติบางท่านก็บอกว่านี่มัน Amazing มากนะครับถือว่าเป็น ชัยชนะที่ powerful ทรงพลังแข็งแรงมากแล้วก็ congratulations ยินดีกับน้องวิวและชาวไทยด้วยนะครับ แล้วก็มี ชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งครับมาบอกว่าหลินตันหายไปไหนนะครับหลินตันก็คือสุดยอดนักแบดมินตันชาวจีนใน ยุคก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้วนะครับ โดยเขาบอกว่าหลินตันเนี่ยได้บอกก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มว่าฉียุฉีเนี่ยจะได้เจอกับอักเซลเซนในรอบชิงเหรียญทองนะครับ แต่เขาก็มาตามหาว่าหลินตันหายไปไหนแล้วนะครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบครับว่าจริงด้วยนะครับ เหมือนหลินตันเนี่ยเขามั่นใจมากนะครับว่าจีนเนี่ยจะได้เหรียญทองประเภทชายเดี่ยวในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ แล้วก็เจ้าของคอมเมนต์แรกก็มาตอบกลับครับว่าใช่เลยครับ หลินตันเขาดูมั่นใจมากเกินนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าโอลิมปิกเกมส์เนี่ยมันเป็นเกมการแข่งขันที่ค่อนข้างยากนะครับ ยากกว่าทัวร์นาเมนต์แบดทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็คาดเดาไม่ได้นะครับ แล้วก็มีแฟนชาวเวียดนามครับมาคอมเมนต์บอกว่ากุลวุฒิเนี่ยจะไปไกลถึงเหรียญทองแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ เป็นแฟนชาวเวียดนามที่น่ารักนะครับ และอีกคนนึงนะครับก็มาคอมเมนต์บอกว่ากุลวุฒิเนี่ย สามารถที่จะ control เกมหรือ มีเกมเกมการเล่นที่เหนือกว่ามือหนึ่งของโลกอย่างฉียู่ฉีอย่างแบบสมบูรณ์แบบมากนะครับในแมตช์นี้นะครับ ถือว่าเป็น นักแบดมินตันที่ยอดเยี่ยมมากนะครับก็มาชื่นชมน้องวิวนะครับสุดๆเลยฮะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่านี่ที่นี่คือปารีสนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อีกความเห็นเป็นของชาวมาเลเซียเขาก็บอกว่านี่เป็นเกมการแข่งขันที่ดูแข็งแรงและสนุกมากๆครับของ แชมป์โลกอย่างน้องวิวนะครับ เขาบอกว่าโอลิมปิกที่ปารีสในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีเกมการแข่งขันที่สนุกสนานมากๆ แล้วก็ entertain มากในการรับชมนะครับ อีกความเห็นหนึ่งเขาก็บอกว่านี่เป็นการทำงานที่มหัศจรรย์มากๆของนักกีฬาจากประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยนะครับ อีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่านี่เป็นการสิ้นสุดเส้นทางของนักแบดมินตันชายเดี่ยวของจีนทุกๆคนนะครับ ก็คือตอนนี้ไม่เหลือนักแบดชายเดี่ยวจีนในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะครับ ซึ่งคนที่ปราบนักแบดจีนคนสุดท้ายได้ก็คือน้องวิวกุลวุฒิเนี่ยครับ อีกคนนึงก็บอกว่าโอ้โหนี่เป็นเกมการแข่งขันที่เซอร์ไพรส์มากจริงๆนะครับ ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า ทางน้องวิวจะเป็นฝ่ายชนะได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องวิววิทิตสารด้วยนะครับ ครับและท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งเกร็ดนะครับที่คนในโซเชียลเอามาล้อกันสนุกสนุกเล่นเยอะมากนะครับ หรือว่าเอามาแบบว่าเป็นมีมเยอะมากก็คือการทายผลการแข่งขันของ เมสุพนิดานะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวยอดฝีมือของไทยในตอนนี้นะครับ ซึ่ง คนเอามาล้อเยอะมากเพราะว่าในคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปจากเพจบ้าแบดแบดมินตันบลาบลานะครับ ซึ่งก็ไปสัมภาษณ์นักแบดมินตัน ทีมชาติไทยครับว่าใครที่จะเป็นแชมป์ในประเภทต่างๆของโอลิมปิกเกมในครั้งนี้บ้างนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าน้องเมย์เนี่ย ฟันธงใครตกรอบเรียบครับตั้งแต่ <laughs> ทุกประเภทนะครับ ตกรอบไปหมดแล้วตั้งแต่หญิงเดี่ยวนะครับ ชายเดี่ยวก็บอกว่าฉียุฉีตอนนี้ก็ตกไปแล้ว หญิงเดี่ยวก็ไทซืออิงนะครับ ก็แพ้น้องเมย์ไปแล้วนะครับ ตกรอบเรียบครับ ตอนนี้กลายเป็นนางเคาะที่โด่งดังมากในโซเชียลนะครับ อ่า ท่านผู้ชมตามไปชมกันได้นะครับ ที่เพจบ้าแบดแบดมินตันบลาบลานะครับ ตอนนี้ก็คือกลายเป็นมีมที่ อ่า แฟนๆกีฬาชาวไทยเอามาโพสต์สนุกสนานนะครับ ล้อเล่นกับน้องกันเยอะมากนะครับ ท่านผู้ชมครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าต่อจากนี้ น้องวิวจะลงแข่งในรอบรองชนะเลิศ แล้วก็จะมียังมีโอกาสที่น้องจะสร้างประวัติศาสตร์ให้วงการแบดมินตันให้ไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วก็ อาจจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับประเทศไทยในการที่เราจะเป็นชนิดกีฬาใหม่ที่หยิบเหรียญโอลิมปิกได้สำเร็จหลังจากที่เราทำได้แค่สามชนิดกีฬาเท่านั้นมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็หลังจากที่น้องวิวเนี่ยสร้างความมหัศจรรย์คว้าแชมป์โลกทั้งในระดับเยาวชนมาจนถึงขึ้นมาเล่นอาชีพกับเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังสามารถคว้าแชมป์โลกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดมินเชื่อครับว่า น้องจะทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุขที่สุดกับเหรียญโอลิมปิก และอาจจะไปถึงเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของแบดมินตันไทย และเป็นเหรียญทองแรกในโอลิมปิกหนนี้ของคนไทยด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ หวังว่าคนไทย ทุกคนจะได้มีความสุขกับผลงานของน้องวิวในท้ายที่สุดในโอลิมปิกหนนี้ครับ ขอชื่นชมอีกครั้งครับ ขอชื่นชมแล้วก็ขอปรบมือให้กับน้องวิว กุลวุฒิวิทิตสารด้วยนะครับ ที่ทำ ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ใครที่ติดตามรับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าเราจะมาเจอกันหลังจากที่น้องวิวและพี่เมย์คว้าเหรียญโอลิมปิกให้กับประเทศไทยได้สำเร็จครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ